ก็คือทาง Facebook โดยที่เขาเนี่ยจะมีการประกาศหามีการตามหาเหยื่อ ที่มีการประกาศว่าต้องการผู้รับเหมา ก่อสร้าง แล้วเขาจะเลือกเหยื่อที่บ้านอยู่ลึก รถไม่สามารถเข้าถึงได้ การเดินทางลำบาก และผู้รับเหมาทั่วไปเนี่ยมักจะไม่ค่อยรับกัน ผู้รับเหมารายนี้เนี่ยก็เลยจะออกมารับ พอรับเนี่ยเขาก็จะเสนอในราคาที่ ถูกกว่าที่อื่น แล้วด้วยความที่เราดีใจนะบอก มีคนรับแล้วนะเคสตรงเนี้ยคือมันเป็นที่ตาบอดปกติไม่มีใครทำกันเขาก็พอรับเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่าจะรีบร้อน ให้ทำสัญญากัน พอทำสัญญาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีพาลูกน้องมาลงตูมเยอะเลยนะ ประมาณ 8-9 คนอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเนี่ยภายใน 2-3 ห้างเหลือสุดท้ายจริงๆเนี่ยจะอยู่แค่2 คน แล้วก็จะหยุดงานบ่อยมาก แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับบ้านด้วยคือเขาจะเน้นงานรื้ออย่างเดียวเลย จะไม่มีการซื้อวัสดุ ทั้งที่มีการเบิกเงินค่าวัสดุไปแล้ว แต่จะไม่มีการซื้อมา เพราะว่าถามจากลูกน้องเนี่ยเอาทำไมไม่ทำงานกัน ลูกน้องบอกว่าไม่มีของจะทำครับพี่ เนี่ยลูกพี่ไม่ซื้อของมาก็เลยไม่มีของให้ทำ แล้วก็ในปีหนึ่งที่ผมรู้เนี่ยปี 67เนี่ยก็มีผู้เสียหายประมาณ 5-6 รายแล้ว อันนี้เฉพาะที่สืบทราบนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยเราก็ยังไม่รู้อีกว่าจะมีกี่ราย อย่างน้องคนเนี้ยก็ล่าสุดเลย ติดกันเลย คือห่างกันแค่เดือนเดียวเท่านั้น น้องคนนี้ก็อยู่กาญจนบุรี ครับผม
ก็ที่เจอครับส่วนมากเราก็เลยเหมือนว่ามันเป็นเอ้ยไม่เป็นไรมันอาจจะถูกกว่าหน่อยนึง
ก็
เขาอาจจะทำให้ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเชื่อใจเขา แล้วให้เขาทำอะไรเงี้ยครับแต่ส่วนมากที่เขาสั่งของมาจากแบบสเปค ก็ไม่ได้ต่ำกว่าสเปคในแบบที่เราส่งกับ พวกอบตพวกอะไรเงี้ยครับมันตกสเปคอะครับสเปคตกลงไปอะครับประมาณ
อย่างผู้นะของทางคนที่โกงเนี่ย ก็โดนไปเหมือนกันบ้านหลังเล็กๆกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยล้านกว่าก็คือต้องเรียกว่าแบบ หมดเนื้อหมดตัวทุกคนเนี่ยที่โดนมาเนี่ยก็เรียกว่าหมดตัวนั้นเนี่ยเงินก้อนสุดท้ายที่คิดจะมีบ้านเป็นของตัวเอง สุดท้ายก็ไม่ได้บ้านแต่กลับได้หนี้สินมา จะฟ้องสุดท้ายเนี่ยมันก็คือเป็นคดีแพ่งก็ต้องจ้างทนายเงินจ้างทนายก็ไม่มีละ เพราะว่าแบบจะจ้างทนายทีก็หลายตังค์ก็เอาเงินจ้างทนายมา ทำบ้านต่อดีกว่า อย่างรายล่าสุดที่เจอเมื่อวานเนี่ยคุยกันไปก็ร้องไห้กันไป ทางนั้นเนี่ยคือเรียกว่าเขาแทบจะคิดสั้นกันเลย ดีที่คือพ่อเนี่ยมาเห็นเอาไว้ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเธออย่าเลยเราแบบเราก็ค่อยๆหาเงินเราก็สร้างกันต่อนะทุกวันเนี้ยคือขนาดญาติกันแท้ๆยังทำกันอย่างเนี้ย
เห็นว่ามีการเบิกการซื้ออุปกรณ์วัสดุก่อสร้างต่างๆ โดยมีการปลอมพิมพ์ใบเสร็จด้วยนะฮะ
ใช่ใช่มีการปลอมพิมพ์เนี่ยอย่างน้อง
แล้วก็
มีการขู่ลูกน้องว่าเขาตำรวจ
ใช่ ใช่ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเอกสารหมายศาลไปถึงบ้าน พอได้รับปุ๊บเขาก็บอกลูกน้องว่าเฮ้ยเอาไปทิ้งดิ ไร้สาระลูกน้องก็แบบไม่ได้รู้ว่าก็ฉีกทิ้ง
คำขู่ไง
แล้วเขาก็เลยมาเล่าให้เราฟัง แล้วก็5 ปีที่ผ่านมาที่เราตามสืบเขาอะค่ะตั้งแต่ปี62ตั้งแต่ปี62จนถึงปี67เนี่ย ตำรวจก็ยังแบบเหมือนจับเขาไม่ได้ไม่มีใครเคยทำอะไรเขาได้เขาไม่เคยติดคุก
เขาอ้างด้วยเหรอว่าเคยยิงตำรวจ
เขาอ้างค่ะ
อ้างว่า
อ้างว่าเขายิงตำรวจแล้วก็ตำรวจจับเขาเข้าคุกแล้วเขายังไม่ต้องโดนโกนผมเลยวันรุ่งขึ้นเขาก็ออกมาแล้ว
อืม
ลูกน้องเขาเป็นคนบอกเองค่ะ ปี67ไม่เคยโดนดำเนินคดีอะไรสักอย่าง เขาเลยมีความมั่นใจสูงมากที่จะหลอกคนไปทั่วค่ะอย่างสมมุติว่าทำบ้านเนี่ย2 เดือน มาทำหลังนี้2 เดือนมาทำหลังนี้2 เดือนแล้วก็ทิ้ง จะเน้นเบิกเงินงวดแรกงวดเยอะๆแล้วก็หาย ได้แค่หลังคาคานเท่านั้นเองค่ะ เริ่มไหวตัวทันเขาจะทิ้งทันทีเลยค่ะทิ้งพร้อมกับเครื่องมือหลังนี้ก็มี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 เครื่องมือ
เขาซื้อใหม่ตลอด
ใช่ค่ะแล้วทุกหลังเขาจะซื้อเครื่องมือใหม่เขาจะให้เหตุผลกับทางเราว่าเนี่ยเขาอ่ะเป็นช่างที่มีประสบการณ์สูงใช้แต่ของดีๆเครื่องมือใหม่ทุกครั้งไอเราตอนแรกอ่ะไม่รู้เรื่องพอมารู้ทีหลังว่าอ๋อทุกบ้านทิ้งเครื่องมือหมด แล้วก็ทั้งสามีภรรยาที่ทำด้วยกันน่ะชื่อนัทกับโอนะคะเขาจะคอยหาลูกน้องอ่ะผ่านในอินเทอร์เน็ต แล้วก็จะไปรับมาแล้วก็ไปวางแปะ เหมือนเนี่ยอย่างเงี้ยที่เราขวัญก็ไปทิ้งเขาไว้ที่เราขวัญพิษณุโลกก็ไปทิ้งเขาไว้หมดเงินคนเนี้ยต้องจ้างลูกน้องเท่าไหร่30,000ต้องจ่ายแทนนะคะ ลูกน้องคือแบบไม่มีกินอ่ะไม่มีเงินค่ารถกลับ อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยจะค่อยๆแบบมาบอกเจ้าของบ้าน